สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจินต์นิภา ชัยเพชร การศึกษาโปรแกรมปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ วันนี้ดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องลมชักในเด็กค่ะ อาการของโรคลมชักนะคะ เกิดจากความผิดปกติของการนำกระแสประสาทในสมอง ซึ่งมีผลต่อร่างกาย อาจมีผลต่อภาวะการรู้สึกตัว แพทย์หญิงปริยารัตน์ กุมารแพทย์ด้านประสาทวิทยาอธิบาย ในเด็กที่มาด้วยอาการชักครั้งแรก ต้องตรวจหาสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคลมชัก เช่น เจาะเลือดเพื่อดูว่ามีความผิดปกติของระบบน้ำตาลหรือมีภาวะติดเชื้อหรือเปล่าค่ะ สำหรับโรคลมชักนะคะ เป็นอาการที่ชักซ้ำตั้งแต่สองครั้งขึ้นไป โดยที่ไม่มีสิ่งกระตุ้น กล่าวคือไม่ใช่เกิดจากการติดเชื้อค่ะ อันตรายจากการชัก หากใครมีโอกาสได้เห็นผู้ที่มีอาการชัก ต้องยอมรับว่าค่อนข้างน่าตกใจมากเลยนะคะ นายแพทย์ ชาคาริน บางช้าง กุมารแพทย์ด้านประสาทวิทยาอธิบายว่า ในกรณีปกติการชักโดยตัวมันเอง ไม่ค่อยมีอันตรายโดยอาจเกิดขึ้นและจบลงภายในเวลาไม่กี่นาทีค่ะ ส่วนมากแล้วอันตรายที่เกิดขึ้น มันอาจจะเกิดจากคนรอบข้างที่พยายามให้ความช่วยเหลืออย่างรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ จนก่อให้เกิดอาการเจ็บทางร่างกาย นายแพทย์จะต้องตรวจอาการจนแน่ใจแล้วว่าเป็นโรคลมชักแน่ๆ จึงให้การรักษาโรคลมชักบางชนิดก็อาจจะไม่ต้องรักษา เพราะเมื่อเด็กสู่เข้าวัยรุ่นแล้ว อาการจะค่อยๆหายไปเองค่ะ แม้อาการชักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ การจบลงในเวลาไม่นาน การพาเด็กไปพบแพทย์ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่แพทย์จะไม่ค่อยตรวจสอบ ให้การดูแลและป้องกันการชักซ้ำๆค่ะ ได้ดีขึ้นในอนาคต แม้อาจแม้การชักจะไม่เป็นอันตรายและหายใจไม่ได้เอง แต่หากเกิดขึ้นบ่อยครั้งย่อมเกิดผลกระทบต่อตัวเด็กนะคะ และพัฒนาการทางการเรียนรู้ และสังคมหลีกเลี่ยงได้ยาก เด็กที่ชักบ่อยๆ จะเริ่มถอยห่างจากเด็กที่ผิดที่ปกติค่ะ กลายเป็นเด็กที่สมาธิสั้น เรียนหนังสือช้า และมีพฤติกรรมก้าวร้าว สมาธิสั้น และมีปัญหาการเรียนตามมาเรื่อยๆค่ะ อาการชักที่เป็นอันตรายนะคะ คือกรณีที่อาการชักเกิดขึ้นเป็นระยะเวลาเกินกว่า สามสิบ นาที หรือการชักที่มีการสำลักร่วมด้วยและทำให้ผู้ป่วยหยุดหายใจค่ะ ซึ่งทั้งสองกรณีนี้จะทำให้สมองขาดออกซิเจนถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ นอกจากนี้อาการชักสั้นๆ แต่ชักซ้ำหลายครั้งในวันเดียวก็เป็นอันตราย เนื่องจากทำให้อาการชักควบคุมได้ยากขึ้นค่ะ ซึ่งกรณีนี้พบได้ไม่ค่อยบ่อยนัก นอกจากนี้อันตรายอื่นๆได้แก่การชักที่เกิดขึ้นระหว่างที่เด็กทำกิจกรรม เช่น ปีนป่ายที่สูง อยู่ไกลของ อยู่ใกล้ของมีคม มีกิจกรรมทางน้ำ หรือโดยสารพาหนะ เป็นต้นค่ะ การพาเด็กมาปรึกษาแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยตั้งแต่แรก สร้างความแตกต่างในแง่พัฒนาของเด็กเป็นอย่างมาก การเปิดโอกาสให้เด็กชักซ้ำๆ นอกจากจะสร้างความเสียหายต่อสมองของเด็กแล้ว ยังทำให้อาการทวีความรุนแรงขึ้นจนยากที่จะควบคุมอีกด้วยนะคะ รักษาอาการชักในเด็ก นายแพทย์ชาครินทร์กล่าวถึงการรักษาโรคลมชักในเด็ก ว่าในการจะเริ่มกระบวนการรักษา แพทย์จะต้องตรวจอาการจนแน่ใจแล้วว่าเป็นโรคลมชักจริงๆ จึงให้การรักษาโรคลมชักบางชนิดก็จะไม่ต้องรักษา เพราะเมื่อเด็กเข้าสู่วัยรุ่น อาการจะค่อยๆหายไปเอง บางรายอาจจะชะลอการรักษาไปก่อน ไม่จำเป็นต้องรีบรักษาตั้งแต่การชักครั้งแรก จนกว่าจะมีการประเมินอย่างละเอียดเป็นต้น สำหรับกรณีที่ต้องรับศึกรับรักษาแพทย์ต้องพิจารณาต่ออีกว่าต้องรักษาด้วยยาตัวไหน เป็นเวลาเท่าไหร่ แพทย์จะต้องคุยกับผู้ปกครองของเด็กอย่างละเอียดนะคะ ทั้งเรื่องการวินิจฉัยรักษาและชนิดของโรคลมชักค่ะ ผลข้างเคียงของยาอาจเกิดขึ้นได้รวมทั้งวิธีการปฐมพยาบาล เมื่อเกิดอาการ การใช้ยาการชักไม่อาจป้องกันการชักได้อย่างเต็มร้อยนะคะ เพียงแต่ลดโอกาสชะลอเท่านั้น เราจึงพบว่าผู้ป่วยบางราย เมื่อรับยาแล้วอาจไม่มีอาการอีกเลย ขณะที่บางราย รับยาไปแล้วในขนาดเริ่มต้นก็ยังมีอาการชักอยู่ ซึ่งกรณีนี้แพทย์จะต้องมีการทบทวนและรับยาให้เหมาะสม นอกจากยาแล้วสิ่งที่แพทย์มักจะแนะนำอีกอย่างหนึ่ง เพื่อป้องกันอาการชักได้แก่การหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น การชักซึ่งมีหลายประการเช่น การอดนอน อาการไข้ การได้รับยาไม่สม่ำเสมอ เป็นสิ่งที่พ่อแม่ที่ลูกเป็นลมชัก ควรระวัง ถ้าเริ่มรับยากันชักแล้ว คนไข้ต้องปรับต้องกลับมาพบแพทย์เป็นระยะเวลาทุก สองถึงสาม เดือนค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถควบคุมอาการได้ดี ไม่มีผลข้างเคียงของยา และเด็กมีปัญ- มีพัฒนาการที่ดีไม่มีปัญหาในการเรียน นายแพทย์ศิครินทร์กล่าว สาเหตุ <coughs> สาเหตุของการชักนะคะ โรคลมชักอาจเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ ทั้งในผู้ที่มีสมองปกติและผู้ที่มีความผิดปกติทางสมองนะคะ ผู้ที่มีสมองปกติ การชักอาจเกิดจากการได้รับการกระตุ้นจากปัจจัยต่างๆค่ะ
ไอ้นี่มันส่งลงข้อความเราก็ได้
ได้แก่ ไข้สูง
ส่งในกลุ่มได้เอาบ่
ระดับน้ำตาลและเกลือแร่ผิดปกติ การใช้ยาบางชนิด การอดนอน ส่วนที่ผู้ที่มีความผิดปกติในสมองนะคะ ปัจจัยที่อาจเป็นสาเหตุของการชักได้แก่ โรคทางพันธุกรรมที่มักมีอาการชักร่วมด้วย ภาวะสมองพิการแต่กำเนิดซึ่งเกิดตั้งแต่เมื่อทารกยังอยู่ในท้องค่ะ อาจมีสาเหตุมาจากการติดเชื้อระหว่างตั้งครรภ์ การได้รับสารเสพติด การขาดอาหาร หรืออุบัติเหตุในการระหว่างตั้งครรภ์เป็นต้นนะคะ
ที่ตาน้ำมันมีเด็กก่อน
การกระทบกระเทือนต่อสมองเนื่องมาจากอุบัติเหตุ หรือการขาดออกซิเจนด้วยนะคะ การติดเชื้อในสมอง อาทิฝีในสมอง สมองอักเสบ เยื่อหุ้มสมองอักเสบเป็นต้นค่ะ เนื้องอกในสมองหรือมะเร็งที่กระจายจากอวัยวะอื่นๆมาสู่สมอง แนวทางรับมือและป้องกันอันตรายจากโรคลมชักค่ะ
แล้ว
หนึ่งนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองต้องตั้งสติให้ดีอย่างอย่าตกใจนะคะ สอง ถ้าเด็กนั่งอยู่ให้จับเด็กเอนราบลงกับพื้น ตะแคงตัวไปข้างๆ เพื่อป้องกันการ สำลัก สาม พยายามนำตัวเด็กไปยังที่โล่ง ห่างไกลของมีคม เช่น มุมโต๊ะ หรือวัตถุมีคมที่อาจก่อให้เกิดการบาดเจ็บค่ะ สี่ นะคะ คลายเสื้อผ้าที่รัดกันคนมุงออกไปห่างๆ เพื่อให้อากาศถ่ายเทค่ะ ห้า ค่ะ หากพบว่าเด็กมีไข้ให้พยายามเช็ดตัวลดไข้ หก พบว่าร่างกายแข็งเกร็ง อย่าพยายามนวดหรือดึงเด็กนะคะ เจ็ด ห้ามนำสิ่งของรัดใส่ปากผู้ที่มีอาการชักเด็ดขาด นอกจากจะไม่ช่วยอะไรแล้ว ยังก่อให้เกิดอันตรายในช่องปาก เช่น ฟันหักอุดหลอดลม สำลักอาเจียน ซึ่งเป็นอะไรถึงแก่ชีวิตได้นะคะ แปด หากทำได้ควรจับเวลาหรือถ่ายวิดีโอเก็บไว้เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับแพทย์ค่ะ เก้า เมื่ออาการชักจบลง อย่างอย่าละเลยควรพาเด็กไปพบแพทย์รับการวินิจฉัย สิบ เมื่ออาการชักเกิดนานถึง ห้า นาที หรือมีอาการชักแล้วหยุดแล้วชักอีก สิบเอ็ด โดยที่ยังไม่กลับมาสู่ตัวดีในระหว่างชักให้รีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ อาการชักมีหลายรูปแบบนะคะ อาการชักในความผิดของในความคิดของคนอาจเห็นได้จากที่ร่างกายแข็งเกร็ง กระตุกตาค้าง แต่อันที่จริงแล้วการชักมีอาการแสดงออกได้หลายรูปแบบอาทิ อาการชักแบบเหม่อนิ่งนะคะ เป็นอาการชักชนิดหนึ่งที่เกิดกับเด็กอายุระหว่าง ห้าถึงสิบ ปี เป็นส่วนใหญ่และมักพบมาพบแพทย์ในปัญหาการเรียนรู้ การเรียนรู้ตกต่ำ มีอาการเหม่อลอย เด็กเหม่อลอยเป็นพักๆ หรือคุยอยู่แล้วนิ่งไป ไม่ปรากฏอาการทางเนื้อกล้ามเนื้อ หรือปรากฏน้อยมาก บางรายเพียงกระพริบตาหรือทำปากขยุบขยิบ อยู่เช่นนี้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ก็จะกลับมาเป็นปกติ แล้วก็กลับมาเป็นต่อ ผู้ป่วยบางรายอาจจะเป็นหลายสิบครั้งต่อวัน คนรอบข้างต้องหมั่นสังเกตและต้องไม่ละเลยที่จะปรึกษาแพทย์ค่ะ จากข้อมูลที่ดิฉันได้กล่าวไปนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ